ไม่รู้มันจะรับหรือเปล่า ตีฮัลโหล เกม
ครับ
ว่างเปล่าเนี่ยว่างเปล่า
ตีดอทอยู่พี่
ตีดอนอยู่เหรอเฮ้ย ช่วงนี้พี่เงียนว่ะพี่อยากแบบไปหาตีหลีอะไรเงี้ย เออ
เอาอีกแล้วพี่โอ้โหได้เลยพี่
<laughs> แล้วแล้วเป็นไงวะหลังหลังจากวันนั้นที่ไปเอากับแฟนมาหลังจากนั้นได้แจกกันต่ออีกปะวะ
ไม่พี่
ทำไมอ่ะเลิกแล้วเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อเขาบอกให้ตีดอทให้เสร็จก่อน
ไอ้นะ
เขาบอกให้ตีดอทให้เสร็จก่อน
อ๋อปกติเลยอ๋อตอนนี้มึงอยู่กับแฟนเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ เนี่ยเล่นดอทอยู่คนเดียวเนี่ย
อ๋อเล่นนอนอยู่คนเดียว
แหมพี่เต้ยเสียงกล้องเลยนะเนี่ย
เออพี่อยู่ในห้องน้ำ
อ๋อชอบอยู่
เออเนี่ยกำลังมันเลยมึงมือมันแผลบเลยตอนเนี้ย
ให้ผมค้างใช่ไหม
เออ เออไหนไหนค้างค้างฟังเนี่ย อ่าอ่าแล้วแล้วพี่เตรียมตัวชักละ
แป๊บนึงนะพี่ อ๋อ พี่เต้ย
อ๋อว่าไงว่าไง
พี่เต้ย โอ้พี่เต้ยไงบ้างพี่ได้ยัง
ฮะ <laughs> ใกล้แล้วใกล้เสร็จเหรอ
ยัง อือ อือ พี่พี่อย่าโยนมาอย่างนี้สิผมคิดไม่ทัน สมองผมต้องประมวลผลดอทอยู่
อ๋อเล่นดอทอยู่โอเคโอเคเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเอ้ยแล้วหลังจากวันนั้นเป็นยังไงวะสุดแล้วมึงไม่ได้มีอะไรกับแฟนอีกเลยเหรอ
ฮะ โอ้ยพี่มีดิมันต้องมีอยู่แล้วน่ะ
เอ้ยแล้วเป็นไงครั้งนี้สดสดหรือใส่ถุงวะ
โอ้ยพี่เดี๋ยวนี้มันต้องสดแล้วเหมือนป .หก อ่ะพี่
อ๋อสดแล้วใช่ไหม
ใช่ป .หก
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อแตกนอกแตกในงานนี้
น่าจะอย่างละครึ่งมากกว่าพี่คนละครึ่งทาง
อะไรนะ
น่าจะคนละครึ่งทาง
คนละครึ่งทางนี่คือยังไงวะไม่เข้าใจ
ก็คือแบบ
ยังไงอะ
เออ เออพี่เต้ยผมรวนแล้วอ่ะพี่
ว่า เออไอ้เหี้ยมึงเล่นดอทแล้วมึงหลอนเนี่ย
<laughs> หลอน
คือกูยังงงกูถามมึงเสร็จนอกเสร็จในมึงบอกคนละครึ่งทางกูก็หลอนเนี่ยแหละ เออ
เยี่ยม
สรุปแล้วเสร็จนอกเสร็จใน
พี่มันต้องเสร็จนอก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 
เฮ้ยแตกนอกมันจะเป็นมาอะไรมึงแตกในจะอุ่นๆนะฮะ
ไม่ได้พี่ผมทำตามคลิปนี่มีกดเอฟเฟกต์ด้วยได้ยินเสียงชัดเจน
เออ
<laughs> จังไรเนี่ยพี่
เออ แล้วแล้วแล้วสุดแล้วเสร็จเสร็จนอกเสร็จนอกตลอดเลยวะ
ใช่พี่มันต้องเสร็จนอกตลอดแล้วช่วงนี้ถุงยางไม่ค่อยดีพารายางพาราแพง
อ๋อยางพาราอ๋อ
ผมกลัวเขาจะ downgrade ถุงยางมา
อ๋อเลยเลยเสร็จนอกแทน อืม
ใช่
เฮ้ยถามหน่อยแฟนแฟนแฟนเคยโม้กให้ไหม
เออ โอ้สบายเอ้ยเคยดิพี่
เคยเหรอเวลาเวลาแฟนโม้กนี่
โอ้เดี๋ยวผมถอดหูฟังแป๊บนึง
เออ
อื้อหือ
<laughs> โม้กแฟนโม้กนี่โม้กโม้กแตกป่ะ ฮะ
มาพี่
เอาเวลาแฟนโมกนี่โมกยังไงวะแฟนโมก
ใช้ปากเลยพี่
เอ้ยเรารู้สึกไงตอนนั้นตอนตอนที่แฟนโมกเราตอนนั้นเรารู้สึกยังไง
รู้สึกไงเหรอ
อืมตอนที่แฟนโมกให้
รู้สึกไงวะ
เออรู้สึกไง
เหมือนคนจักรจีตีนมั้ง
อ๋อ <laughs> แล้วโมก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 จนเราเสร็จเลยไหมตอนนั้น
<laughs> โอ้โหเสร็จเลยพี่ขาปาก
โอ้โหคาปากตอน
ยิง ยิงลิ้นไก่ขาดแต่จริง
โอ้โห เฮ้ยเวลาเวลาเวลาแตกคาปากรู้สึกแบบเสียวขึ้นไหมเสียวแบบพูบอะไรเงี้ยเคยปะเป็นปะ
ๆฮะอะไรพี่อะไรเข้าปาก
เวลาเราตอนที่เราใส่ในปากเนี่ยเรารู้สึกแบบเสียวแบบฟูบอะไรอย่างงี้เลยไหมรู้สึกเสียวสุดๆเลยปะ
มันก็เหมือนชักว่าวอะพี่ความรู้สึกเดียวกัน
อ๋อรู้สึกเดียวกันอ๋อนึกว่าจะเสียวเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ไม่ได้เสียเป็นพิเศษเลยหรือผมตายไม่รู้
อ๋อ อ๋อพี่ก็ไม่เคยไงพี่เลยอยากถามความรู้สึกเฉยๆเออ
แหมทำไมพี่ไม่บอกผม
ทำไมวะ
เดี๋ยวผมไปหาถึงบ้าน
มึงจะมาโม้ให้พี่เหรอ
ใช่
ฮะ
พี่ล้างเปล่าพี่ล้างเปล่า
อะไรนะ
พี่ต้องล้างเลยนะ
โอ้ยไม่ล้างไอ้ตัดสกปรกกูชอบ <laughs> เออ
โอ้โหพี่ เอาจาระบีเคลือบไหม มันจะได้มีกลิ่นของน้ำมันเครื่อง
ไม่เป็นไรแบบเดี๋ยวอมไม่ได้ เฮ้ยเราเราเรามีอะไรกับแฟนเราคนเดียวเราไม่เราไม่ลองมีกับคนอื่นเปลี่ยนสีสันเปลี่ยนจิ๋มมันนี้อะไรอย่างงี้บ้างเหรอวะ
โอ้ยพี่มันต้องหลังไหมพี่
ลองมาเอ้ยไม่เป็นไรคุยนี้เนี่ยเขาไม่รู้หรอกเป็นใครฮะ
เออเขาไม่รู้หรอกเนาะพี่เนาะกี่คนเนี่ย
เออ
ผมผมต้องให้ผมพับจอเข้าไปดูไลฟ์พี่ไหมว่าตอนนี้พี่ไลฟ์กันอยู่กี่คน
เฮ้ยแล้วเราเวลาเรามีอะไรกับแฟนเนี่ยถามจริงๆนะเรามีแฟนแค่คนเดียวป่ะเอาคุยตรงๆเนี่ยมีคนเดียวป่ะ ลูกผู้ชายลูกผู้ชายโกหกขอให้อาสิบห้ามึงยางแตก อืม ลูกผู้ชายเว้ยมึงมึงมีแฟนแค่คนเดียวป่ะถามจริงลูกผู้ชายเลยอะตอนนี้เราช่วงวัยรุ่นอะพี่เข้าใจเว้ยอะเราอยากคุยแบบเปิดเปิดจากเปิดอกอะเออเราเรามีแฟนแค่คนเดียวป่ะถามแค่เนี้ย มีแค่คนเดียวป่ะ อ่ะโทรไม่สำเร็จไอ้เหี้ยตัดสายแล้วแหม ถามแล้วมีคนอื่นว่าแม่งตัดสายกูทิ้งเลย เฮ้ยเน็ตมันร่วงเน็ตมันชอบหลุดอ๋อเน็ตมันไม่ดีนี่เกินไปเกมเน็ตไม่ค่อยดีเน็ตมันชอบหลุดนะ มึงกำลังตีแล้วเฮ้ยวางทำไมอ่ะโอ้โหยังคุยไม่จบเลย
โอ้โหเห็นไหมพี่ผมเสียวจนหลุดเลย
โอ้โห นี่มึงเสียจนหลุดเลยเหรอ
ใช่พี่แบบมันอื้อหือ
เออ อืม
ช่วงซอยอะจังหวะเมื่อกี้แม่งตีนไปสะกิดสายเน็ต
อ๋อเอ้ยแล้วพี่ถามตรงพี่ถามพี่กลับมาถามก็ถามเดิมก่อนว่าเองเนี่ยแบบคุยกันแบบลูกผู้ชายนะเราเราไม่โกหกกันเลยนะเว้ย
หลุดเลย ใช่พี่เราเราไม่เคยโกหกใช่ไหมพี่ว่าพี่พี่ต้องตอบว่าพี่ไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม
อืม เออ กูไหล
เห็นไหมพี่
เออนี่กูพูดด้วยความจริงใจไง
เราเราไม่เคยโกหกกัน
กู กูพูดด้วยความจริงใจไง
เออใช่สิ
พี่ถามมึงบ้างถามกลับด้วยความจริงใจ
ไหนผม
มึงมึง
ว่าไง
มึงมีแฟนคนเดียวหรือเปล่า
เฮ้ย
เออ
มีแฟนคนเดียวได้ไงพี่
อ่าแม่เราผู้ชายเราต้องเพย์บอยใช่ไหม
ของอย่างนี้ ใช
เออ่ แล้วเราเราเอาเราเอาเอามากี่คนแล้วเนี่ย
โอ้ ไม่รู้อ่ะพี่บางทีผมก็สลับกับพี่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่ได้มีส่วนร่วมกูไม่เกี่ยวกับมึง
ฮะ พี่มีส่วนร่วมพี่
มึงมึงอย่าโยน
พี่พี่ยังสอน
มึงอย่าโยนกูไม่
พี่ยังสอนผมเรื่องอเมริกันแชร์อยู่เลยพี่ผมจำได้พี่
เฮ้ย เอาเอาเอาจริงๆเรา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 มีอะไรกับผู้หญิงเนี่ย เราคือคือตอนนี้เราเราคบกี่คนถามก่อนอันดับแรกเราคบกับผู้หญิงกี่คนตอนเนี้ย อืม
กี่คนละพี่
เออ
มันต้องคนเดียวสิพี่
อะไรนะ
มันต้องคนเดียวสิพี่
เฮ้ยไม่จริงอ่ะคนเดียวเป็นไปไม่ได้เกม เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆมึงคิดดีๆเกมมึงมีใครมั่ง
เอ้า โอ้ไม่ได้หรอก คิดดีๆเหรอ
เออมึงมีใครมั่งดีๆค่อยๆคิด อืม
ค่อยๆคิดเหรอพี่
อืมค่อยๆคิด มีใครมั่ง ค่อยๆคิด
พี่ผมคิดไม่ออกว่ะผมกำลังบวก
โอ้ย <laughs> เอ้ย
พี่โทรมาผิดเวลาถ้าพี่จะโทรหาผมอ่ะพี่ต้องโทรหลังห้าทุ่ม
อ๋อไม่ได้กูโทรแล้วตอนที่มึงเล่นเกมนี่แหละเวลาเนี้ยกำลังปวดเวลากำลังกำลังปั่นเลยอ่ะอืม
ใช่ เนี่ยพี่โคตรปั่นเลยจริง
อืม เฮ้ยระหว่าง
นี่ ผมผมอยากมีความสามารถแบบเล่นเกมไปแล้วก็คุยกับเพื่อนไปคุยกับพี่ไปแล้วอาจจะมีคนปั่นกับคุยให้ก็ได้นะ
เออ เออเคยเคยแบบเล่นเกมแล้วแบบแฟนโมกให้ระหว่างเล่นเกมอะไรเงี้ยเคยปะเคยปะ
โอ้โหไม่ได้ดิพี่ติดโต๊ะอ่ะ
<laughs> ไปโต๊ะโต๊ะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเมียผมต้องแบบสูงไม่เกินแปดสิบเซนน่ะถึงจะเข้าใต้โต๊ะได้พี่
โต๊ะมึงมึงก็ห่างออกนี่เดินแบบเออยื่นตัวออกอย่างงี้สักหน่อยนึงดิเออจะได้แบบโมกได้อะไรอย่างงี้ เออ
เฮ้ย เออว่ะพี่
ฮะ
พี่คิดได้ไงวะหรือพี่เป็นคนลองแล้วพี่ถึงมาบอกผม
อะไร ไม่กูเคยดูในคลิปมาเห็นมันทำกันในหนังอะไรเงี้ยเออก็ยื่นตัวออก
นั่นไงเหี้ยตายเลย
<laughs> ล็อกกดบอลล็อกกดบอเออล็อกกดบอก่อน
กดบอกอะไรพี่มาว่างแล้วหกสิบวิ
อ่ะ เอาร้อยหกสิบวิเออมาคุยเฮ้ยเวลา
มา
เออเวลาถามเวลาเวลาแฟนเราโม้กเนี่ยคือแบบเคยแบบมีอาการหมอยเข้าปากอะไรอย่างงี้บ้างไหม
หมอยเข้าปากเหรอพี่ไม่นะแฟนผมไม่ชอบเคี้ยวอ่ะพี่
อืมเออ เอาเหรอแบบอมอย่างเดียวเลยเหรออมขึ้นอมลงแค่นั้นเองเหรอ
เออผมไม่ไถกบตอต่างๆดินทุกวัน บอกเลยไม่มีเสี้ยนสักนิดเดียว
อ๋อเฮ้ยเรา
ยางมะม่วงอะพี่แม่ผมสอนไว้ยางมะม่วงดึงออกทีละเส้นเลย
อืม เฮ้ยเวลาเรามีอะไรกับแฟนเนี่ยเราเราชอบท่าไหนที่สุดที่คิดว่าเออเป็นท่าแบบประจำประจำประจำใจได้ชอบอู้ท่านี้ฟินมากอะไรเงี้ยท่าไหนมากที่สุด
แต่ก่อนนี่พี่ผมมาชอบด็อกกี้มากเลยแต่ตอนเนี้ยผมติดใจเว้ย
ด็อกกี้ ติดใจท่าอะไรวะ
ผมติดใจท่ากำแพงเว้ยพี่
ยังไงวะ
มันได้มุม
กำแพงมันได้มุม
เอ้า
มันเป็นท่ายังไงอธิบายอธิบายพี่ฟังหน่อยพี่ไม่เข้าใจท่ากำแพงท่าไงวะ
คือโก่งตรงกำแพงไงพี่ พี่พี่เดินไปตรงกำแพงนะ
อ่า
พี่หันหน้าเข้ากำแพงอะ
อ่า
แล้วพี่โก่งตูดอะแค่นั้นแหละพี่
อ๋อให้แฟนกองตูดแล้วก็ใส่เข้าไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออเนี่ยแหละ
เอ้ยมันไม่แทงโดนตูดเหรอไอ้สัตว์
เอ้าอย่าโดนตูดดิพี่ไม่เอามันไม่ดีสกปรก
อ๋อ อ๋อ
พี่เคยสอนผมไว้ผมมาทำตามพี่ทุกอย่างว่าห้ามเอาตูดเพราะพี่เคยลองแล้ว
ไอ้สัส
ใช่ไหมพี่ที่พี่เป็นหนองในคราวนั้นน่ะ
กูกูไม่เคยสอนมึง กูไม่เคยสอนมึงอย่างนั้น
พี่พี่ พี่พี่พี่บอกผมชัดเจนเลยผมยังทำตามครับพี่ครับพี่เต้ยโอ้โหขอบคุณมากครับพี่
กูกูไม่เคยสอนมึงไอ้สัส
โอ้โหพี่ อย่าลืมพี่เราอ่ะพี่น้องกันเรียกสุพรรณนะพี่
กูอยู่ลพบุรีเฮีย
นั่นแหละเหมือนกันพี่เราเกิดสุพรรณโรงพยาบาลเดียวกัน
กูไปเดี๋ยวกูไปเปิดสัมมันกูเปิดสำเนาทะเบียนก่อน
ผมจำได้ตอนป .หกพี่ชวนผมดีดลูกแก้ว
กูกูเล่นโยโย่
ผมจำได้ ไม่ใช่พี่พี่ดีดลูกแก้วพี่จำผิดคนแล้ว
มึงอะจำผิดคนไอ้สัส
<laughs>
โอ้ยโอ้ยพูดคำมาคุยกับมึง
พี่
หืม
งั้นผมถามพี่นะ
อืม
ตอนนี้พี่โดนแบบ ปลายควยแหย่ตูดครั้งแรกที่พี่จำได้ไหม
เอาตรงๆเลยนะกูยังซิงอยู่เลยเออ
เอาตรงๆเลยพี่
พี่ยังซิงพี่พี่ไม่เคยมีอะไรกับผู้หญิงเลยเออจริง
เอาเหรอพี่ เอาพี่แล้วในห้องน้ำงานเกมวันนั้นน่ะเราทำอะไรกันน่ะ
ๆมึงมึงก็มึงจำผิดคนละเกมอาจจะเป็นคนหน้าคล้ายกูได้มึงไปเอาใครมา เฮ้ย
ไม่ใช่พี่พี่เลยผมจำได้พี่ใส่เสื้อยีน
มึงคิดดีๆคนที่มึงเอาด้วยเนี่ย feeling ล็อกอยู่แล้ว
ไม่ใช่พี่ feeling ล็อกเลยพี่ผมจำได้เขาเอาสติกเกอร์แปะตูดไว้
มึงคิดดีๆมึง มึงจำผิดมึงอยู่มึงอยู่กับมากเนี่ย
นี่ผมช่วยโปรโมท เนี่ย
เออ มึงจำผิดคนแล้วไอ้ห่าพี่พี่เต้ยยังซิงอยู่นะอืม
ใช่ ไม่ไม่ไม่พี่พี่ไม่ซิงพี่สอนกระบวนท่าให้ผม ถ้าถ้าไม่ได้พี่วันนั้นจะไม่มีผมในวันนี้
ดูกูยิ่งใหญ่เนาะ
พี่เข้าใจไหม
เออ
ใช่ พี่เป็นผู้นำเทรนพี่เข้าใจไหม
อ๋อ อ๋อเฮ้ย
เออ
เราถามถามจากถามความรู้สึกเราเราเคยแตกในใส่แฟนไหม
แต่งงานกับแฟน
แตกใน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 
แตกในเหรอพี่ไม่เคยว่ะ
เออ เฮ้ยทำไมไม่ลองสักครั้งอ่ะ
ผมใจไม่ด้านพอพี่
ทำไมวะ อุ่นนะเว้ย้
โอ ไม่อุ่นพี่
แตก เออ
ผมขี้เกียจเลี้ยงลูก
โอ้โห ยาคุมก็มีกลัวอะไร
โอ้โหพี่ผมไม่มีตังค์
โอ้โหมึงไม่มีตังค์ไม่ตั้งซื้อยาคุมเลยเหรอ
เออพี่
โอ้ มึงอนาถมาตั้งกับพี่ไหม
ก็ ก็สมัยสมัยก่อนนะพี่สอนให้ผมตูดอย่างเดียวไงมันปลอดภัยไง
เออ
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนเลย
เออ
ตายห่า
เออตายนะมึงคุยกับกูเรื่องนี้มึงตายตลอด เออ
ตลอด
มีมีใครจะถามมาถามในพี่เกมไหมฮะว่าไงว่าไง
พี่ ทำไมพี่ชอบปั่นจังพี่มาปั่นให้ผมไหม
<laughs> ปั่นเหี้ยอะไรเรื่องจริงทั้งนั้นอ่ะเออ
นะ ปั้นหำเนี่ยพี่ พี่ดูดไข่เป็นไหม
<laughs> งั้นมึงให้แฟนมึงปั่นให้แล้วกันใครมีฝากคำถามไปถึงพี่เกม Cryverry ไหมฮะ
พี่ดูดไข่เป็นไหม
เออ
เออถามมา
ถามถามถามได้ฮะพี่เกมเขาจะตอบคำถามเรื่องจังไรทุกอย่างนะครับผม เอ้ยแล้วพรุ่งนี้ว่างเนี่ยพรุ่งนี้เล่นจี
ผมว่าผมต้องพับจอไปดูแล้ว
ที เอ กับพี่เปล่า
ฮะ
พรุ่งนี้ จี ที เอ กับพี่เปล่าสองทุ่มครึ่ง จีทีเอ
พรุ่งนี้ผมไปเจเจกินนะพี่ถ้ากลับทันเดี๋ยวจะมา
อ๋อไปทำอะไรวะ
ไปตีหลี่พี่
โพ่เจเจกินตีลี
<laughs> ไปแตกใน
<laughs> เขาไม่แต่ไปกินเบียร์เจเจกินเออ
พี่พูดซะผมเงียบเลย
เจเจกินเขาไปกินเบียร์กัน
เออ
เออ
ไม่พี่ผมก็ไปจิบอย่างอื่นไง
อืมไปกินลีแทน
ใช่ไปเคี้ยวหมอยอะพี่
<laughs> ไปกับแฟนเหรอไปกับแฟนหรือว่าไง
ไม่พี่ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ของนี้ลากไปไม่ได้เลยพี่ไม่งั้นเราจะหมดสิทธิ์ทุกอย่าง
อืม อ๋อ <laughs> หนทางเราจะตันใช่ไหม
เออ
เออ
ใช่
เออเฮ้ย
เราต้องรู้จักล็อกหลบพี่
เออเอออ๋อรู้จักล็อกหลบฉลาดฉลาดไปกับแฟนไม่ได้ของพวกนี้ใช่ไหมอืมดีแล้วดีแล้ว
เออ เป็นไงล่ะเก่ง
คำคำถามเป็นคำถามสุดท้ายเลย
เออ อะไรพี่
เวลาเราเอากับแฟนเนี่ยแฟนเราจะคานยังไงคางให้พี่ฟังได้ไหมสักรอบหนึ่ง ขอขอเสียงคางนิดนึง
<laughs> ค้างไงวะพี่ไม่รู้อ่ะพี่ค้างไม่เป็น
เออ เออ เฮ้ยมึงอย่าว่าตอนต้นคลิปมึงยังค้างให้พี่ฟังได้เลยขอขอเสียงค้างนึงเวลาแฟนเราค้าง
อันนั้นมันแบบคนเคยเคยอ่ะพี่พี่เข้าใจไหม
ยังไงวะ
แบบพี่กับผมอะเคยมีอะไรกันแล้วไงผมเลยกล้าไงพี่
ไม่ดิเอาเอาตอนที่เรามีอะไรกับแฟนดิพี่อยากฟังเสียงอยากฟังเสียงมันค้างค้างไงค้างให้พี่ฟังได้ปะ
แต่มา
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวพอ
ค้างไงวะพี่
ค้างอ่ะเวลาค้างอ่ะค้างไงแฟนเขาค้างไง
ค้างไงวะมันมันก็ค้างปกติเหรอพี่
เอานิดนึงนิดนึงค้างให้พี่ฟังหน่อยมันค้างยังไงนิดนึงนิดนึง
แบบโอ้โหเกมใหญ่โคตร
<laughs> อันนี้กูอันนี้กูมึงโม
เออ
<laughs> ไม่แต่โอ้โหเกมจูหายไปไหนหมดเนี่ยทำไมหลวมจัง <laughs> พี่ยังเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค้างปุ๊บจบเลยอีกสักนิดนึง sample นิดนึงค้างให้พี่ฟังหน่อยนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว เราฟังอยู่
ค้างเหรอพี่มันมันจะค้างไงผมไม่เคยค้างพี่
เฮ้ยไม่จริงหรอกเอาเอาเอาที่แฟนค้างดิแฟนค้างยังไงจำจำเสียงตอนที่แฟนค้างได้ไหม
อื
นิดเดียวนิดเดียว
ม พี่พี่มาเค้นกับผมอย่างนี้ไม่ได้นะพี่
ทำไมวะ
งั้นรอบหน้าเดี๋ยวพี่ไปถือกล้องแล้วกันผมเห็นพี่ถือซื้อกล้องมาใหม่อ่ะ
<laughs> โอเคได้เลยมึงเอากับแฟนวันไหนบอกพี่นะเดี๋ยวพี่ตามไปถ่ายให้
โอเคพี่
เออ
ได้พี่
โอเคโชว์ท่ายากเลยนะโดนตูดเลยไอ้สัตว์
ได้
โอเคจัดไปเอาจัดไปโอเคโอเคแค่นี้แหละต่อเล่นเกมต่อเล่นเกมต่อ
ได้พี่ถ้าผมแพ้แล้วผมจะทักไปด่าพี่
เออ <laughs> โอเค โอเคโอเคเจอกันเจอกัน
ครับผม
อ่า นะผมนี่ก็เป็นประสบการณ์จังไรจาก Cryverry part ที่สองนะฮะ โอ้ยเหนื่อยกับมันนะครับผม เอาจริงนะฮะเวลามีอะไรก็ผู้หญิงก็ป้องกันไว้ดีที่สุดนะฮะไอที่พี่พูดไปเมื่อกี้นะฮะผมกินยาคุมกินยาคุม มันไม่ค่อยปลอดภัยหรอก นะฮะผมการที่เราจะมีอะไรกับผู้หญิงนะผมควรใส่ถุงยางไว้ปลอดภัยที่สุดนะฮะเออก็พูดไปก็พูดเล่นไปงั้นแหละนะครับผมจริงๆแล้วมันไม่ได้อะไรหรอกนะครับผมเพราะว่ามันก็จังไรเงี้ยอยู่กับมันนะครับผมอืมเพราะฉะนั้นมีอะไรกับผู้หญิงเป็นเรื่องที่เรื่องเซ็กเนี่ยเป็นเรื่องที่พี่เข้าใจว่ามันห้ามไม่ได้นะครับผมในหมู่วัยรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรไว้ป้องกันไว้ดีที่สุดนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผมอืม